จะเป็นคนที่เลือกงานด้วยแหละ เหมือน Netflix เนี่ยมีคนมาติดต่อเยอะแยะมากไปเล่นก็ไม่ได้เล่น แต่ทำไมพี่วิเศษสารธนาเที่ยงโทรมาถึงเฮ้ย เอา เหมือนหม่อมน้อยมาชวน เอา เหมือนคงเดชมาชวนเอา ต้อมยุทธเลิศมาชวนเอา แล้วอีกคนหนึ่ง แสดงว่าที่เล่ามาทั้งหมดนี่เป็นแฟนคลับเขานะ แล้วอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นกับเขาเนี่ยเป็นเอก รัตนเรือง
เอาไหมครับ
เอา ไม่เคยคือไม่เคยเจอเขาแล้วก็ไม่เคยแต่ชอบดูหนังเขา
บอกเขาเลย
ชอบดูหนังเขา
เดี๋ยวผมจะไปเจอเขา พี่บอก
เอาแล้วดูยังไงผมก็ไม่เบื่อไอ้ทรานซิสเตอร์เนี่ย แล้วดูแล้วพากย์ตามได้ด้วยนะ พากย์ตามได้ด้วยนะ เอาเงี้ยพี่เป็นเอกอะ
เป็นเอก
ผมเจอพี่บอกว่าซีนที่เท่าไหร่ผมจะพากย์ให้พี่ฟัง เป็นหนังที่ชอบมากๆดูไงก็ไม่เบื่อเปิดปั๊บแช่เลย เปิดเจอปั๊บแช่เลย
อุ้มเสียก่อนเล่นดีนะพี่นะเรื่องนั้นเล่น
ธรรมชาติของคน แต่รู้ไหม เอาพี่เป็นเอกดูผมนะเมื่อกี้ผมบอกว่าผมดูหนังเรื่อง The Flash นะ ผมดูหนังเรื่อง Flash ถูกไหมผมร้องไห้ใช่ไหมร้องไห้เพราะอะไรร้องไห้กับอะไรเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหม ซอสมะเขือเทศกระป๋องเดียวไปดู ซีนสุดท้าย The Flash ซอสมะเขือเทศกระป๋องเดียว ไอ้คัดแป๊ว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 ทอดไข่เจียวราดเข่าให้นะครับไอ้นั่นแหละครับเจ้าประแดกนะเอามาต่อเลยนะ ต่อมา คิดถึงไหนนะ ซอสมะเขือเทศ The Flash นะกระป๋องเดียวผมร้องไห้พี่เป็นเอกฟังผมนะ ผมร้องไห้ขวดน้ำฝนล่วงลงจากรถเมล์ ผู้หญิงคนหนึ่งมันจะมาหาผัวมันน่ะมันเอาน้ำฝนมาฝากเนี่ย มันมีความหมายมากนะ
ทำไมพี่ทำไมซีนนั้น
ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าพี่เป็นเอกคิดอะไรแต่ไม่รู้ว่ากูร้องไห้ คนรักคนหนึ่งอะ ด้วยความเข้าใจผิดมึงกลับหนีกูไปกูจะมาหามึงกู กลัวน้ำฝนมาฝากมึงนะขวดเนี้ย เหี้ยน้ำตาร่วงเลย คิดอะไรรู้ไหม เหมือนเมียซื้อรองเท้ามาฝาก เริ่มพอมีแกงเก็บมันซื้อรองเท้ามาฝากรองเท้าบาจา ที่เป็นสีแดงๆเป็นไขว้อะ เป็นไขว้อะ น้ำตาซึมเขายังจำว่าเราชอบใส่รองเท้าแบบอันนี้แต่ตอนนี้มันเริ่มผลิตแล้วบาจามันจะเป็นสีแดงๆเป็นไขว้ เป็นไขว้อะ
คือมันนึกทำให้พี่ย้อนกลับไปบางอย่างของพี่
ใช่ ถ้าไปดูเขาก็เปิดเรื่องแฟชั่นรองเท้าไปเห็นอันนี้ปั๊บคือจะน้ำตาจะซึมเลย คิดถึงวันที่เมียซื้อมาให้ อันนี้มันเก่าหมดแล้วมันพังหมดแล้ว ก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ที่บ้านหลังเก่าเก็บหมดเลย เก็บไว้
เก็บไว้เตือนใจตัวเองนะพี่
นั่นแหละ เตือนใจตัวเองอันนี้พี่
ว่า
มันมีความหมายกับความรู้สึกนะที่เราคิดถึง
ทำไมพี่หม่ำจู่ๆถึงรักหนังชอบหนัง
เฮ้ยพี่ชอบตั้งแต่เป็นเด็กแล้วตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบแล้ว
ทำไม
บ้านอยู่ข้างโรงหนังมันซึม ก็ดูทุกเรื่องดูหนังจีนหนังอะไรหนังแขกหนังฝรั่ง ทุกหนังแต่ว่าตัวนักซันเตอร์ของพี่เป็นเอกนะดูง่ายที่สุดแล้ว เยี่ยมที่สุดแล้ว
จริงเหรอพี่เพราะว่าคนไทยจะบอกว่าหนังพี่ต้อมคือดูไม่รู้เรื่อง
พี่เป็นเอกใช่ไหม
จะถูกตำหนิเรื่องว่าดูไม่รู้เรื่องตลอดเวลา
แต่ผมรู้เรื่องนั่นคือมุมมองของเขา คนดูไม่ถึงก็อาจจะดูไปแบบนั้นไง แต่ผมรู้สึกว่านี่คือมุมมอง ของผู้ชายคนนี้ แต่พอมาทรานซิสเตอร์ปั๊บเนี่ยมันรู้สึกได้
อันนั้นคลี่คลายหน่อยอันนั้น
ไม่ใช่คลายธรรมดาคลายแบบว่า สบาย เมียจ้าหันหลังสักวันสักนิดหนึ่งมันเข้าอยู่แล้ว ไม่ลืม ไม่ลืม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  ใช่แล้วสิ
ผมไปจำทุกเพลงเลย
จำได้ทุกเพลง
เพลงจบคือ
เพลงจบหลายเพลงมารวมกัน
เพลงสุดท้าย
เพลง
ผ้าถุงปลิว
สุรพล
ผ้าถุงปลิว
เดี๋ยว
ผ้าถุงปลิว
มันมีอยู่ 4-5 เพลงอ่ะ
โทษสะเดาพี่ขอโทษแล้วผ้าถุงปลิว
ซีนสุดท้ายที่ว่าหมาเห่าใช่ไหมพี่เห่าไม่ได้นะ แต่ซีนสุดท้ายนะนอนตรงลานนี้นะ
ใช่
ที่มากอดกันอ่ะนอนตรงลานนี้นะ
พี่ขอโทษแล้ว
พี่ขอโทษนะแต่พี่เห่าไม่ได้นะ
เพลงนั้นคือ
เดี๋ยว
ประกวดร้องเพลง
หน้า อันนั้นนะบนเวที
ประกวดร้องเพลง
บนร้องเพลง
ซี
ทหาร
นจบ
จำไม่ได้เดี๋ยว
พี่ขอโทษแต่พี่เฮาไม่ได้นะ
พี่เห่าไม่ได้แต่อันนี้ซีนสุดท้าย พี่เห่าไม่ได้ซีนสุดท้ายซีนนี้
แล้วตัดไปที่ผ้าถุง
ปลิวแล้วก็ทรานซิสเตอร์
เพลงคือ
เพลงขึ้นนี่ไหนเนี่ยเดี๋ยว จะขึ้นให้หน่อยสิหน่อยนึง
ไม่
จำไม่ได้
จำได้
เหรอ อะไรวะเดี๋ยว
เพราะพี่จำกลางเพลงมาได้หมด
ใช่แล้วสิ ไม่ใช่
ใช่แล้วสิมาตอน
อยู่ตรงกลาง
กลาง
อะไรวะเดี๋ยว
อย่าบอกนะ
จะบอกเดี๋ยว ผัวจ้าหันหลังอันนี้หัวใช่ไหมผัวจ้าหันหลังฟังผัวสักนิด